สวัสดีจ้า สวัสดีพี่น้องปองปายเบิร์ดสุขุสุคนจ้า มาพบมาพ้อกันอีกคือเก่าพี่น้องกับช่องแม่ใหญ่จอยจ้ามื้อนี้ก็เป็นวันที่ สิบสาม เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหกเนาะพี่น้องเนาะก็เป็นวันสงกรานต์แล้วก็เป็นวันปีใหม่ไทยของเฮาพี่น้องแม่ใหญ่จอยก็จะพาพี่น้องมากินของแซ่บๆคือเก่าพี่น้อง เมนูมื้อนี้ก็คือปลาเผาพี่น้องเมี่ยงปลาเผาเด้อพี่น้องเด้อปลาทับทิมจ้าพี่น้องแซ่บๆจ้ามีน้ำจิ้มสองอย่างเด้อจ้าเด้ออันนี้ซีฟู้ดพี่น้องมีซีฟู้ด แล้วก็น้ำจิ้มถั่วเด้อจ้าเด้อนี่น้ำจิ้มถั่วแบบนี้ แซ่บๆพี่น้องมาเด้อจ้าเด้อผักก็มีผักอันผักชีพี่น้องใบโหระพาแล้วอีหยังนี่เขาเอิ้นผักอีหยังผักกาดฮอบ่หรือจังใดผักฮอหรือผักอีหยังพี่น้องแล้วก็ผัก นี่จ้ะ ผักคอดเนาะพี่น้องเอิ้นผิดเอิ้นถูกก็ขอโทษขออภัยเด้อจ้าเด้อเอิ้นผิดเอิ้นเอิ้นถูกถูกถูก <laughs> บ่ผิดบ่ถูกนำพี่น้องมาเด้อจ้ะแซ่บๆกันพี่น้องมีมีขนมจีนนำพี่น้องขนมจีนข้าวปุ้น แซ่บๆนำกันพี่น้อง เมนูวันหยุดพี่น้อง เมนูวันหยุดของเรา ปลาเผาพี่น้อง เมี่ยงปลา ลองน้ำจิ้มแบบนี้ก่อนเนาะ คำใหญ่ๆเลยพี่น้อง คำใหญ่ๆโตๆไปเลยอย่าใส่คำใหญ่หลายพี่น้อง <laughs> มันบ่หมุม บ่มุมปาก อืม สุดยอดเลยพี่น้อง แซ่บ เนื้อปลาสดหวานพี่น้อง เนื้อปลาสดหวาน อันนี้น้ำจิ้มซีฟู้ดพี่น้อง แซ่บคนละแบบพี่น้อง สองแบบสองสไตล์ ซีฟู้ดกะรสจัดจ้านพี่น้อง เผ็ดเปรี้ยวหวานสามรสพี่น้อง น้ำจิ้มถั่วกะสิหวานมัน หวานมันเผ็ดนัว อืม เนื้อปลาสดๆพี่น้อง แม่จอยซื้อมาจากร้านส้มตำเกสรด้วยจ้ะเด้อ ส้มตำห้องแอร์พี่น้อง ปลาเผาเพิ่นสดดีน้ำจิ้มก็แซ่บพี่น้อง เนื้อหวานปลาสดเนื้อหวาน ราคาก็บ่แพงจ้ะพี่น้อง ร้อยห้าสิบบาท ชุดละร้อยห้าสิบ เอามือนำเนาะ พี่น้อง ชุดละร้อยห้าสิบบาท ปลาสดๆหวานๆ ปีนี้เป็นปีแรกที่แม่ยายจอยได้เปียกน้ำพี่น้อง ไปซื้อปลาเผานี่ล่ะ ยืนท่าขึ้นรถวินมอเตอร์ไซค์อยู่ เด็กน้อยจักมาแต่ไส <laughs> เอาน้ำมาสาดแม่ยายจอย โอ้ตกใจเบิดพี่น้อง ตื่นเบิด นึกว่าน้ำอีหยังมันบ่ได้เล่นสงกรานต์โดนล่ะแม่ยายจอยก็จนตื่นเบิด <laughs> แต่อยากหัวพี่น้อง คือพ้อโอ้สงกรานต์เนาะ ระวังกลางน้ำพี่น้อง ตัวใหญ่ๆพี่น้องคุณนะ ตัวใหญ่ร้อยห้าสิบบาทโอ้ บ่แพงเลยพี่น้องถือว่าบ่แพงเนาะ กินอิ่มเลย พี่น้องลอกออกยากนิดนึง คำใหญ่ๆตาสวดๆเลยพี่น้อง เอาปนกันเลยพี่น้องน้ำจิ้มสองอย่าง ใส่น้ำกันเลย อืม เต็มปากเต็มคำค่ะ ใส่ลงไป อื้อพี่น้อง ลุยคักมื้อนี้ อืม สุดยอดเลยพี่น้องแซ่บคัก จ้าพี่น้องก่อนจะจากกันมื้อนี้แม่จอยกะขอบคุณทุกคนเด้อจ้าเด้อที่ให้เกียรติติดตามเข้ามารับชมคลิปแม่ยายจอยจนจบเด้อจ้าเด้อพี่น้องกะขอกล่าวคำว่าสวัสดีปีใหม่อีกเทื่อนึงพี่น้องมื้อนี้ก็เป็นวันที่สิบสามเนาะก็ตรงกับวันปีใหม่ของไทยเฮาพี่น้องขอให้ทุกคนมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงเด้อจ้าเด้อคิดหวังสิ่งใดก็ขอให้สมดังปรารถนาพี่น้องอย่าเจ็บอย่าจนพี่น้องไผมักก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับแม่ยายจอยเด้อจ้าเด้อพี่น้องคลิปนี้แม่ยายจอยจะขอตัวลาไปซ้ำนี่ละจ้ากินม่วมม่ามกินบ่สุภาพในเด้อมื้อนี้พี่น้องกินคำใหญ่ๆเนาะพี่น้องเนาะก็อย่าถือซ่าแม่ยายจอยก็อย่าอันนั้นเด้อจ้าเด้อ ขอโทษขออภัยหลายๆพี่น้องไปละจ้ามื้อนี้ลาไปซ้ำนี่ละจ้า สวัสดีจ้าบ๊ายบาย